หลังหลังจากที่เราเปิดโปรแกรมวางมาร์คขึ้นมานะครับอ่าอันดับแรกก็คือเราตั้ง ตัวหน้าหน้าผ้าก่อนครับหกสิบนิ้วอ่าความยาวสิบเมตร แล้วก็ตอบตกลงครับผม เสร็จแล้วก็ เปิดแฟ้ม pattern ครับผม แล้วก็คลิกคำว่าโหลดครับ ทีนี้เราก็เลือกไฟล์งานที่ digitize เข้ามาครับหรือว่า grade size เข้ามา ก็คือตรงนี้เลือกนามสกุล พี ที เอ็น เป็นไฟล์งานที่ grade size หรือ digi แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไฟล์งานสร้างก็ พี ดี เอส ครับผมอันนี้ผมต้องการดึงจากงาน digi หรือเกรดก็ พี ที เอ็น แล้วก็เลือก งานที่เราเซฟเอาไว้ครับแล้วก็เปิดเข้ามาครับ อ่าตรงนี้ก็คือเป็นชิ้นงานที่เราเลือกเอาไว้ครับ ตรงนี้ถ้าต้องการให้หมุนได้เนี่ยหมุนได้รอบทิศทางพลิกซ้ายพลิกขวาเนี่ยตรงนี้ก็คือให้ใส่เลขหนึ่งไปก่อนจำนวนแล้วก็เดี๋ยวมาเพิ่มเอาทีหลัง ตรงนี้ก็คือแต่ละไซส์อ่าถ้าเรา เกรดอ่าเรา digi เข้าไปไซส์เดียวมันก็จะมีไซส์เดียวครับแต่ถ้า digi เข้าไปหลายไซส์มันก็จะมีครบไซส์ที่เรา digi อ่าอันนี้สมมติว่าครบไซส์แล้วนะครับแล้วก็ ตอบตกลงครับแล้วก็ตกลงครับ แล้วก็ วางอัตโนมัติเริ่มวางครับอ่าทีนี้วางไม่จบศูนย์ก็คือวางครบทุกตัวไซส์ละหนึ่งตัวครับ อ่าทีนี้เราจะ พลิกชิ้นไหนเราก็มาเลือกชิ้นงานแล้วก็พลิกซ้ายพลิกขวาได้เลยครับอันนี้พลิกบนพลิกล่างครับผม อ่า ส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นพื้นที่ไว้สำหรับพักงานครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการเพิ่มชิ้นนะฮะก็คือกดที่เครื่องหมายบวกครับ อ่าจำนวนหนึ่งชิ้น เอาทุกไซส์ไหมครับ ก็คือถ้าเอาแค่ชิ้นนี้ไซส์ อ่าไซส์ที่เราเลือกเนี่ย เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล อันเดียวก็คือตอบตกลงครับ อ่าแล้วก็มา มันจะมาเลยครับก็คือข้างบนเนี่ยเลขหนึ่งแล้วก็เราก็สามารถคลิก double click ลงมาได้เลยครับ อ่า นี่ฮะก็คือ ทุกอันจะเป็นศูนย์หมดครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการเพิ่มทุกไซส์นะครับก็คลิกเลือกครับอ่าชิ้นนี้เราต้องการเพิ่มทุกไซส์เราก็คลิกบวกครับ เสร็จแล้วก็ทุกไซส์ครับอ่าจะเพิ่มกี่ชิ้นเราก็ใส่ไปครับทุกไซส์ตอบตกลงครับ อ่ามันก็จะมาทุกไซส์ครับเราก็ double click มันลงมาครับ อ่าแล้วก็ จะ จัดเรียงเองก็ได้นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะหมุนก็ปลดล็อกตรงนี้ฮะให้มันเด้งขึ้นมาสามจุด แล้วก็กดที่แป้นคีย์บอร์ดหนึ่ง กับสามอ่ามันจะหมุนที่ละหนึ่งองศาครับผมลองดูครับ ถ้าคลิกขวาก็คืออ่าพลิกชิ้นซ้ายขวา หรือจะหมุน เก้าสิบ องศาก็ได้ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาอ่าแล้วก็พลิกชิ้นซ้ายขวา ตรงนี้ก็คือกลับชิ้นได้ครับ เราจะจัดเรียงเองก็ได้ อ่าหรือจะเคลียร์ออกก่อนจัดเรียงใหม่ก็ได้ครับเอาที่เครื่องบินแล้วก็เคลียร์ออกแล้วก็เริ่มวางอัตโนมัติแล้วก็เริ่มวางครับผม อ่าอันนี้วางไม่จบแสดงว่าหน้าผ้าที่เราตั้งเนี่ยอาจจะน้อยไปเราก็เพิ่มหน้าผ้า ยาวออกไป อ่าตรงนี้ครับก็คืออาจจะประมาณอ่านี่เผื่อเผื่อไว้ก็ได้ฮะห้าสิบเมตรเผื่อเผื่อไว้นี่ sample เฉยๆครับผม แล้วก็เคลียร์ไป แล้วก็อ่า ตรงนี้ก็คือ เริ่มวางใหม่วางอัตโนมัติ โอเค อ่าครบทุกชิ้นแล้วครับ เห็นกันนะต้องการพลิกชิ้นอะไรก็คือเลือกได้ถ้าต้องการลบชิ้นที่ไม่เอาก็มาตัวนี้ครับก็คือถังขยะ ถามว่ารวมไซส์อื่นไหมอ่าถ้าไม่รวมก็คือชิ้นนี้ชิ้นเดียวครับ แต่ถ้าเกิดว่า รวมไซส์อื่นด้วยก็คืออ่า ทุกไซส์อะครับชิ้นนี้อ่าแล้วก็ทุกไซส์เลยครับผม ทีนี้ถ้าจะ ปรับ ตัวหนังสือข้างในนะครับก็มาที่ตัวเลือกครับแล้วก็เลือกอักษร อ่าเสร็จแล้วก็เลือกตัวอักษรชิ้น mark เนี่ยฮะ แล้วก็เลือกอักษร เลือกที่ลงท้ายด้วย ยู พี ซี ครับตัวไหนก็ได้ครับ อ่าแล้วก็ regular ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ไซส์ก็คือเอาขนาดไหนเราก็เลือกไปสามหกยี่แปดอ่าแล้วก็สคริปต์เป็นไทยครับถ้าเป็นภาษาไทยก็โอเคแล้วก็ตัวที่สามฮะตัวอักษรพอตเตอร์เนี่ยครับ แล้วก็เลือกอักษรอ่า เลือกที่เป็น ยู พี ซี เหมือนกัน มันจะอ่านฟอนต์ไทยได้ แล้วก็ regular แล้วก็ไซส์ขนาดเพิ่มไซส์ได้แล้วก็สคริปต์เป็นไทยครับ อ่าแล้วก็โอเคครับผมแล้วก็ตกลงครับ ตัวหนังสือข้างในก็คือจะเพิ่มขนาดลดขนาดได้ ตั้งค่าระบบนี้ก็คือเอ่อวาดหรือพิมพ์อ่าตรงนี้ขอบ mark ไม่ต้องติ๊กอะไรเลยครับผมเราไม่ต้องติ๊กอะไรเลยทีนี้หัว mark เนี่ยเราต้องการจะพิมพ์อะไรก่อนที่มันจะจบเราก็ ติ๊กครับลูกค้าสไตล์ไซส์มันจะพิมพ์ที่หัว mark ก่อนที่จะจบงานครับผม หรือถ้าเราไม่ต้องการเราก็ติ๊กออกครับ อ่าแล้วก็โอเคครับผม ทีนี้ถ้าเอ่อเราจะ มีต้องการมีรายละเอียดอะไรในชิ้นงานเนี่ยเราก็ไปที่ตัวเลือกครับกำหนดรายละเอียดในชิ้นครับ อ่าเสร็จแล้วก็ ตรงนี้เรา อ่าติ๊กเลือกครับต้องการให้มันโชว์อะไรสไตล์ ลูกค้าไซส์ ชื่อชิ้นอ่าเราต้องการให้มันโชว์อะไรบ้างเราก็ติ๊กถูกไปแล้วก็ตกลงครับมันก็จะโชว์ตามที่เราต้องการนะครับ อ่าทีนี้เราอ่า ชิ้นงานก็เรียบร้อยนะครับทีนี้เราจะสั่งอ่าย่อก็ได้ฮะมุมมองย่อขนาดกลางขนาดเล็ก หรือขนาดใหญ่ก็ได้ครับผม ฮัลโหลครับอ่าเสร็จแล้วทีนี้ก็เราก็จะปริ้นก็ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตั้งค่าครับผมอ่า ทีนี้ขนาดกระดาษเนี่ยก็คือเราก็กำหนด ให้มากกว่า ไซส์หน้าผ้าเนี่ยหนึ่งเซนสมมุติว่าเอ่อหกสิบนิ้วเนี่ยประมาณร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบสี่อ่าเราก็ตั้งเผื่อเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบห้า อันนี้สมมุตินะครับ แล้วก็ความยาวก็เผื่อเผื่อไว้ก็ได้ครับแล้วก็ตกลง ตกลงอ่าตรงนี้ถ้าพอดทีเดียวเอ่อก็มันจะมีแค่เฟรมเดียวหนึ่งถึงหนึ่งพอตกลงปุ๊บเนี่ยเครื่องมันก็จะพอดเลยครับผม